สวัสดีค่ะ Garden Tour ค่ะ จะพามาดูสละค่ะ สละที่เมื่อ ปีที่แล้วก็คือเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะคะ ก็เราก็กินสละ เราก็เพาะด้วยเมล็ด ก็ได้มาประมาณ100กว่าต้นนะคะ ตอนเล็กๆเราเคยทำคลิปไปแล้ว พอได้มาแล้วเราก็ใส่ถุงถุงละ3ต้น ก็จะจำหน่ายนะคะ ถุงละ50บาท แต่ปรากฏว่าเราไปวางในที่เขา เขาไล่ที่ค่ะ เราก็เลยต้องเอามาลงกระถาง เอาลงกระถางแบบนี้ค่ะ กระถางสีดำมา ลงกระถางตันค่ะ ก็ไปวางที่ที่มันว่างอยู่ซอยหน้าบ้านก็ตากแดดอะค่ะ ใบมันก็เหลืองอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกับ ได้ครึ่งทิ้งครึ่งอะค่ะ ใบมันก็เหลืองแบบนี้ เราก็ จะมาเปลี่ยนกระถางแล้วก็ตัดแต่งหน่อยค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ก็ แอดมานะคะ ก็ทักมานะคะ